แค่เราเข้าเกมมาเนี่ย มันก็มี pop up ขึ้นมาให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่คิดว่าน่าจะ มีคนที่ไม่ได้ลงทะเบียน ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนก็แนะนำให้ไปลงทะเบียน แต่มันก็เรื่องของคุณนะครับ ผมไม่สามารถ บอกให้ทำอะไรได้ แต่ว่านั่นแหละ มันแจกเพชรแจกทองแล้วก็แจกตัว Awaken มันง่ายมาก แค่ใส่อีเมลที่ผูกกับเกมไว้นะครับ แค่นี้เอง คือถ้าเกิดทำไม่เป็นเนี่ยทำไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องเอานะครับ น้องผมสิบขวบยังทำเป็นเลย ก็อย่าลืมนะครับ เหลืออีกแค่สี่วัน เหลือแค่สี่วันนะครับผม มันจะแจกวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เพราะว่าวันครบรอบเนี่ย น่าจะประมาณวันที่ สามสิบ หรือไม่ก็วันที่หนึ่งนะครับ กิจกรรมอื่นๆยังไม่ประกาศ เดี๋ยวถ้าประกาศเนี่ย เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงทางเพจ ก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ตามชื่อคลิปเลยนะครับ มันจะมีแจกตั๋วเลือก Awaken จริงๆมันคือตั๋วเลือก Transcended แต่ว่าเรียกว่า Awaken คนน่าจะ คุ้นหูมากกว่า ซึ่ง option เนี่ยจะมีตั้งแต่ตัวของ Doc Ock นะครับ แล้วก็ลากยาวมาถึง Medusa เลย ซึ่งเอาจริงผมคิดว่าน่าจะมีตัวให้เลือกเยอะกว่านี้หน่อยแบบ แก๊งวาไลสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ไม่มานะครับ ซึ่งมันก็อยู่มานานแล้ว Rhino Sandman อะไรเงี้ย หรือว่าแก๊งนักเวทก็ไม่มา ไคซิเลียสบรอนโมโด แก๊งแอสการ์ดก็ไม่มาแองเจล่า เอ่อ สเกิร์ตเดสทรอยเออร์อะไรเงี้ย อืม แต่มันก็ก็ถือว่าเยอะอยู่ในระดับหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครต้องการคำแนะนำโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดใครมีตัวละครส่วนมากเป็น Awaken อยู่แล้ว ก็เลือกตัวที่คุณขาดอย่างน้อยเอามาลง Story Mode นะครับ อืม มันมี ตัว damage กับตัว support เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะมีการพูดถึงในคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเค ตัวไหนน่าเลือกบ้างนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ คนที่เพิ่งกลับมาเล่นอะไรเงี้ย ก็ ดูประกอบการตัดสินใจได้ ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละตัวเลย ตัวไหนไม่ได้มีอะไรมาก ผมก็จะ พูดให้แบบคร่าวๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปไปดูกันเลย มันจะมีอยู่สองตัวละคร ไม่ใช่สิสามตัวละครที่ ผมพูดซ้ำไปแล้วสองรอบในสองคลิป ก็คือคลิปแนะนำตัวหน้าปั้นสำหรับมือใหม่ แล้วก็คลิปแนะนำยูนิฟอร์มน่าซื้อ นั่นก็คือ Doc Ock นะครับ เกวน แล้วก็กาโมรา สามตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่ง แล้วก็เหมาะกับมือใหม่นะครับ ตัวของเกวนเนี่ยมันแจก Awaken ไปแล้ว ถ้าเกิดคุณมาเล่นทันนะนะ หรือว่ามันแจกตลอดผมไม่รู้ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ก็ บอกผมได้นะครับ ตัวของเกวนเนี่ยมันแจกเป็น Awaken ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกาโมล่ากับด็อกออกก็น่าจะเป็น option ที่ดูดีที่สุดใน list นี้ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถเข้าถึง tier สี่ได้นะครับ แต่ว่าผมพูดไปแล้วว่า อี สามตัวละครเนี่ยมันมีข้อดียังไง เป็นตัวฟรีหาง่าย ปั้นง่าย เล่นง่าย อาจจะยกเว้นด็อกออกด็อกออกอาจจะไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ ลงได้หลากหลาย game mode โดยเฉพาะ พี วี อี นะครับ เป็นตัวละครชุดแรก ๆ ที่มือใหม่ควรหามาติด ไอ ดี ไว้นะครับ ในการที่จะลงคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Boss Legend Dormammu ABX หรือ ABL ถ้าเกิดใครจะต่อยอดเป็น tier สี่เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราอยากได้ ตัวละครประเภทไหนนะครับ อย่างเกวนเนี่ยบอกเลยว่า damage เบาสุดในนี้ แต่ว่างานจะมีให้ทำเยอะหน่อยนะครับ แบบ Boss Legend ABX ABL อะไรเงี้ยกาโมล่ากับด็อกออกจะดูดีสุด แต่ว่างานให้ทำเนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะเท่าเกวนก็คือแบบอาจจะลงโหมดต่างๆ เงื่อนไขต่างๆ ไม่ได้เยอะเท่าเกวนนะครับ สามตรงนี้เนี่ยผมพูดไปเยอะแล้ว ผมจะไม่พูดซ้ำแล้วนะครับมูไนท์เนี่ยมูไนท์ก็เป็นตัว Awaken ที่มันแจกฟรีคู่กับเกวนใช่ไหมล่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะจะแจกอยู่หรือเปล่า แต่เหมือนเห็นว่ามันมีแจกมือใหม่คือเป็นเอ่อ tier สามไอรอนแมน tier สามโลกิแล้วก็เอ่อ Awaken เกวน Awaken มูไนท์นะครับ แต่มูไนท์เนี่ย คือมันตก meta ไปแล้วนะครับ เป็นลูกรักผมแหละ แต่ว่าก็ต้องพูดตามตรงนะครับ เป็นตัวที่ผมขึ้น tier สี่ตัวแรกเลย เอ่ออูรูยี่สิบเมตรก็ยังไม่ถอดนะ นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องยอมรับสภาพตัวมันอยู่มานานแล้วนะครับ ถึงเวลาที่ต้องพักแล้ว คือมันโดน Gladiator เนี่ยทีบออกไปจาก meta เลยนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดจะปั้นสายแดงฮีโร่เนี่ยไปปั้น Gladiator ดีกว่า หรือถ้าเกิดอยากได้เวอร์ชั่นที่มันถูกลงมานะครับ ก็คือ Black Panther แต่ว่าพูดตามตรง Black Panther กับ Moon Knight เนี่ย performance ไม่ได้ดีห่างกันขนาดนั้น คือแน่นอน Black Panther มันดีกว่า Moon Knight แหละ แต่ว่า ถ้าเกิดเทียบกัน สาม ตัว Moon Knight กับ Black Panther มันดีต่างกันในระดับหนึ่ง แต่ Moon Knight กับ Gladiator Gladiator มันดีกว่า Moon Knight แบบ มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นตัวละครที่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครลังเลอยู่ว่า เอ้ย ไม่มีสายแดงฮีโร่เลยจะปั้น Moon Knight ดีไหม หยุดนะครับ ไม่แนะนำแล้ว เป็นตัวละครที่มันเก่าแล้วก็ตก meta ไปแล้ว คือมันเคยเก่งนะ ถ้าเกิดใครที่แบบปั้นมาตั้งแต่ช่วงที่มันมา อืม คือได้ใช้มาจนคุ้มแน่นอน คือผมใช้ Moon Knight มาจนคุ้มแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเริ่มปั้นตอนนี้เนี่ย อืมอืมไม่คุ้มแล้วนะครับ อย่าหาทำ Angel ถ้าไม่มียูนิฟอร์มเทศกาลก็ ไม่ควรขึ้นนะครับ เป็นตัวละครที่ มันเล่นได้แหละ มันไม่ได้แย่มาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย สายสีเขียวเนี่ยไปปั้นตัวละครอื่นดีกว่า สายสีเขียวผู้ชายมีมาลนะครับ หรือว่าในอนาคตรอเดดพูลเข้ามาก็ได้ แต่ว่า Angel คือมันมีเงื่อนไขยูนิฟอร์มเทศกาล แต่ถึงมียูนิฟอร์มเทศกาลมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณซื้อยูนิฟอร์มเทศกาลมาแล้วเนี่ย Angel คุณน่าจะเป็น Awaken อยู่แล้วนะครับ Shadow Shell ก็เหมือนกับ Moon Knight เหมือนกัน Shadow Shell มันก็เคยเป็นอดีต meta นะครับ เคยเป็นตัวละครที่เก่ง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาของนางที่จะพักผ่อนแล้วนะครับ เป็นตัวละครที่ได้ตก meta ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่แนะนำให้ขึ้น ไม่แนะนำให้ปั้น ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นนะครับ คือแบบทิ้งร้างไว้เลย ต่อมาเป็น Beast นะครับ Beast เนี่ยอันนี้คือขึ้นมาได้นะสำหรับมือใหม่ แต่ว่า Beast เนี่ยหลักๆ คือจะใช้งานเป็น Leadership นะเพราะว่าเขาเพิ่ม lead กายภาพ คือเพิ่มโจมตีกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทุกคนในทีมนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม Critical Damage ด้วย ซึ่งก็เป็น lead ที่สามารถนำมาใช้ได้ในการแบบ ลงบอลเจนอะไรเงี้ย สมมติแบบมือใหม่ต้องการหาทีมลงบอลเจนก็สามารถเลือก Beast มาเป็น lead ได้ lead เขาค่อนข้างจำกัด แต่ก็ถือว่าเป็น lead ที่โอเคนะครับ คือไม่ติดยูนิฟอร์มเนี่ยก็สามารถเป็น lead ได้นะ แล้วก็เออน่าจะไม่ได้ห่างกันมาก อืม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่า เอ่อ ติดไว้นี่ มันก็ยังพอทำ damage ได้ งงไหม แต่ว่ามือใหม่คงจะไม่ใช่ Beast เป็นตัวทำ damage หรอกมั้ง คือที่ผมจะสื่อคือมันทำ damage ได้ แต่ก็ ไม่ได้ดีเท่ากับตัวละคร tier สี่นะครับ แต่เอาจริงมือใหม่เนี่ยเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพียงแค่จะบอกว่าตัวมัน damage แรงอยู่นะอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับ มือใหม่นี่ก็ข้ามยูนิฟอร์มไปก็ได้ อาจจะขึ้นมาเป็น leadership เฉยๆไม่ต้องติดยูนิฟอร์มก็ก็ได้นะครับ สำหรับตัวของ Beast Bishop ไม่มียูนิฟอร์มนะครับ ไม่น่าเลือก Absorbing Man เคยเป็นอดีต Meta ABX แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่เก่งแล้วนะครับ ไม่น่าเลือก America Chavez เป็น sup ใน พี พี แต่ว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ข้ามได้ คือมันไม่จำเป็นอะ Drag เป็น lead ที่แบบน่าสนใจนะ lead มันเพิ่มเลือดตามสายสีแดงที่มีอยู่ในทีม แต่ว่าไม่จำเป็นอะสาย เอ ซี นะครับ พวกเอ่อ America Chavez Absorbing Man แล้วก็ Drag อะ กาก ไม่จำเป็นเพราะว่า lead ให้ Iron Man มีตัวละครที่ดีกว่านะครับ แล้วก็ Iron Man คือมันเป็นตัวที่กากแล้ว ไม่ไม่จำเป็น อดีต meta พี พี นะครับ คู่กับ Luke Cage แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่จำเป็นแล้ว เมื่อก่อนมันเก่งมากนะ คือเป็นตัวละครที่ตบ Sentry ได้แบบ สบายๆเลยนะครับ ต้องรอดูว่าถ้าเกิดได้ยูนิฟอร์มใหม่ได้ tier สี่เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่า Luke Cage ก็มีตัวของ mechanic ในการสะท้อนกายภาพที่ เกเรมาก มันสะท้อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดได้ tier สี่ต้องรอดูว่าจะมีบทบาทอะไรในเกมบ้าง แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไม่เก่งนะครับ คือมันอาจจะยังเก่งใน เอ ซี อยู่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดจะปั้นมาลง เอ ซี เนี่ย ก็ต้องซื้อยูนิฟอร์มให้อีก สาม ตัวนะครับ ก็คือ Daredevil Luke Cage Jessica Jones ซึ่งมันก็ ดูไม่ค่อย จะ make sense เท่าไหร่ แต่ว่า เอ่อ นั่นแหละ ข้ามมันไปเถอะนะครับ กาก เอาจริงถือว่าเป็นตัวละครที่ damage โอเคนะ แต่ว่ามีชีฮักมีโฮปมีเนบิวล่าอยู่แล้วก็สกรีมก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเก่งใน Shadowland นะครับ support ที่ควรมีติด ไอ ดี ทุกคนนะครับ ผมพูดไปแล้วในคลิปยูนิฟอร์มน่าซื้อว่าตัวนี้เนี่ยมันต้องมี เพราะว่า Leadership ของนางเนี่ยมันเพิ่มโจมตีกายภาพให้กับสายแดง แล้วก็มีตัวของ sup ให้กับทุกคนนะครับ เพิ่ม damage ต่อ Boss Type นะครับ ได้ใช้ใน เอ บี เอ็กซ์ วัน ของผู้หญิงสายสีแดงด้วยนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ได้ใช้ทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว support เนาะ กาก Fantastic Four ตัวนี้กาก เพราะฉะนั้น The Thing ที่เป็น sup ให้กับแก๊ง Fantastic Four ก็ไม่จำเป็นนะครับ ต่อมาเป็นตัวของไททาเนียนะครับ ไททาเนียเนี่ยเป็น Leadership ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่า lead ของเขามีเพิ่มโจมตีให้กับสายกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้องเป็นสายสีแดง แล้วก็มีตัวของเพิ่มโจมตีอีกนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ยังเป็น meta อยู่ใน เอ บี เอ็กซ์ แต่ว่ามือใหม่ผมว่าไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องเล่นสลับคู่กับ Doc Ock นะครับ ซึ่งการทำความเข้าใจมันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาพูดถึงกันในคลิปนี้ แต่ว่าแค่เอามาเป็น lead ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากรู้จริงๆ ก็ไปดูคลิปที่ผมเล่นคู่กับ ด็อกเตอร์ Octopus นะครับ อืม เป็นตัวละครที่สามารถลงในวันของผู้หญิงสายสีแดงได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเล่นนางตัวคนเดียวเดียวๆเลยเนี่ย คะแนนก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเล่นแบบสลับนะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่เหมาะกับการโซโล่หรือว่าเล่นคนเดียว แต่ว่าเป็นตัวละครที่แบบดูดีอ่ะ ดูดีมากๆตัวหนึ่งใน list นี้นะครับ ในฐานะ Damage Dealer แล้วก็ในฐานะของ Leadership นะครับผม กากทำส้นตีนอะไรไม่ได้เลย อดีต meta นะเป็นตัวละครที่แบบวาวซ่ามากช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ตก meta ไปแล้วนะครับ ต้องรอดูว่าจะได้ tier สี่เมื่อไหร่ ถ้าเกิดได้ tier สี่เนี่ยน่าสนใจนะครับ Moon Girl ไม่ได้ยูนิฟอร์มใหม่กากนะครับ เอาไว้ลง Story Mode เอาไว้ลง Shadowland กากนะครับ ไม่เคยเก่งด้วยมั้ง แล้วก็รอดูว่า tier สี่จะมาไหม เพราะว่าถ้าเกิดได้ tier สี่เนี่ย ไม่แน่นะครับ เงื่อนไขวายลายฟ้า ตัวละครที่ล้มแมกนีโต้ต้องเข้ามาสักวัน อดีต meta เอ บี เอ็กซ์ นะครับ ลูกรักผมเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วนะครับ กาก เป็น Awake ชุดแรก ๆ ที่ได้ Awake แต่ว่าไม่ได้ยูนิฟอร์มใหม่สักที น่าสงสารนะ เอลซ่า เคยเก่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีตัวละครที่มันเก่งกว่าแล้วอะเกวนกาโมล่า ลูน่า คือไม่จำเป็นนะครับ เอาจริงผมจะบอกอะไรให้ เลเวลเจ็ดสิบ นะครับ เคทบิชอป ยูนิฟอร์มเมื่อ สอง ปีที่แล้ว เก่งกว่าเอ็กโคยูนิฟอร์มที่เพิ่งมาสัปดาห์นี้ คิดเอาเองแล้วกัน โอ้โห ลูกรักผมเลย เป็นตัวละครที่แบบผมใช้ไต่บอสบ่อยมากนะครับ เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่เก่งแล้ว แล้วก็เป็นยูนิฟอร์มที่ต้องเติมด้วยนะครับ ข้าม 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 ไม่เก่ง ไม่เก่งนะครับ ข้าม ซับแบ็กโบได้ แต่ว่ามีตัวละครอื่นที่ซับได้ดีกว่า แล้วก็แบ็กโบตอนนี้ไม่ใช่ meta แล้วนะครับ จะเลือกมาก็ได้ แต่ว่าไม่จำเป็น เพราะว่าเลือกมาก็ต้องซื้อยูนิฟอร์มให้อีกนะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม โอเค มีแค่นี้แหละ คลิปนี้มันค่อนข้างเร็ว เพราะว่าตัวละครที่มันไม่เก่งเนี่ยมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ตัวละครที่มันเก่งๆ แล้วก็น่าพูดถึงจริงๆเนี่ยมีไม่กี่ตัว หวังว่าทุกคนจะเลือก หรือว่าตัดสินใจได้นะครับ เอาจริงๆคือ เป็นคลิปที่ดูทำง่าย ดูทำง่ายนะ เพราะว่า option มันไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวละคร Awaken ที่ไม่สามารถไปต่อใน tier สี่ได้เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ support ไม่ใช่ lead เนี่ย มันก็ไม่ค่อยน่าเลือกแล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะเป็น Meta ABX ABL แต่ว่าส่วนใหญ่ ABX ABL ตอนนี้เนี่ยมันก็ถูกยึดครองโดย tier สี่หมดแล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ บ๊ายบาย